ปาราชิกเนี่ย คือกฎเหล็กของพระสงฆ์ ถ้าทำเมื่อไหร่เท่ากับจบเห่ ต้องสึกทันทีจ้า แปลตรงๆ จากบาลีก็คือ พ่ายแพ้ พ่ายแพ้จากความเป็นพระนั่นเอง ข้อแรก เมถุนปาราชิก อุ๊ย ตาย ก็คือการมีเพศสัมพันธ์นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะทำไหนก็ตาม แค่มีการสอดใส่โป๊ะแชะ ถือว่าผิดเต็มๆ จะบอกว่าแค่เสี้ยววิเดียวเท่าเมล็ดงาก็ยังนับนะ โห อีหยังวะเนี่ย เอาจริงๆ พระเขาห้ามเด็ดขาดเลยค่ะ เพราะถือว่าตัดขาดจากพรหมจรรย์ทันที ข้อ 2 อทินนาทานปาราชิก แปลไทยคือ ลักทรัพย์ ถ้าพระไปหยิบของที่เจ้าของไม่ได้ให้ ตั้งใจจะขโมยนะคะ บายจ้า ต้องสึกเลย ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าหรู รถยนต์ หรือแม้แต่ขโมยหมากฝรั่งหน้าร้านเซเว่นอีเลฟเว่น ก็ถือว่าผิด ข้อ 3 ปาณาติบาตปาราชิก อันนี้คือการฆ่าคน บอกเลยว่าหนักสุดๆ ภิกษุถ้าตั้งใจทำให้คนตาย ไม่ว่าจะฆ่าเอง ใช้อาวุธ หรือแม้แต่บอกคนอื่นให้ไปฆ่า ก็ผิดทันที แม้แต่แนะนำให้ทำแท้งก็ถือว่าเข้าข่ายนะคะ เพราะถือว่าพรากชีวิตมนุษย์ โอ้โห ขนลุกเลยอะโอ้ย ข้อ 4 อุตริมนุสสธรรมปาราชิก ชื่อยาวปะ แต่ความหมายคือ อวดอุตริ หรืออวดเก่งเกินจริง เช่น พระไปโกหกว่า อาตมาบรรลุแล้วนะ เป็นพระอรหันต์แล้ว ทั้งๆ ที่จริงๆ ยังไม่ถึง ก็จบเลยค่ะ เพราะการหลอกเรื่องธรรมะทำให้ชาวบ้านเสียศรัทธาหนักมาก โอเค มาสรุปแบบชัดๆ กันค่ะ 1. มีเพศสัมพันธ์ 2. ลักทรัพย์ 3. ฆ่าคน 4. โกหกว่าได้ธรรมะสูง นี่คือสี่เส้นแดงที่ห้ามข้าม ถ้าทำเมื่อไหร่ เท่ากับสึกเมื่อนั้น ไม่มีรีเซ็ต ไม่มีแก้ตัว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย